ก็ก่อนจะไปดูคลิปก็ขอขอบคุณเม้นแรกกันก่อนเลยว่าใครได้เป็นเม้นแรกก็จะปักหมุดเอาไว้แล้วก็ออกช่องอย่างนี้เลย พี่ไปหา reroll มาจากไหนครับ ก็ reroll ที่ผมใช้ในการสุ่ม200 reroll ให้กับคังมุยะในคลิปที่แล้ว ก็คือได้จากการแลกจากกิจกรรมซัมเมอร์ ก็เลยหาไวหน่อย แต่ reroll ก็ไม่ได้หายากนะณปัจจุบัน ถ้าฟาร์มจริงๆสัปดาห์หนึ่งก็น่าจะได้ประมาณ400 โลเลยไม่ยากไม่ยาก โอเค ไปดูคลิป ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับแบบ Anime Vanguards ในซีรีส์กากไปเทพ EP พิเศษกันอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ โอเค ก็คลิปนี้กว่าจะได้ลงก็น่าจะนานอยู่ เพราะว่าอัดดองเอาไว้ก็หลายคลิปอะ คือช่วงนี้ทุกคนน่าจะเห็นคลิปในช่องผมเป็นการสุ่ม ไม่สุ่มโต้ก็สุ่ม reroll อะจะเป็นอย่างนี้มาน่าจะ2 สัปดาห์แล้วมั้ง ก็ดองไว้เยอะครับ มันเป็นช่วงของการสุ่มอะเนาะ ก็ทนๆไป แต่ยอดวิวก็ดีนะ คลิปกาชาแม่งวิวดีทุกคลิปเลยวะ โอเค ในวันนี้เราจะมาสุ่ม1 ล้านชากัน แต่เดี๋ยว โอ้พี่แม่ง clickbait ว่ะ บอก1 ล้านดูดิแม่งมี 950,000เอง ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็สุ่มไปแม่งขาย skin ก็ครบล้านพอดีอะ ถูกไหม คิดมากว่ะ แต่ก่อนจะไปสุ่มชา เราเหลือดอกไม้อยู่ 32,000 เพราะฉะนั้นก็เอาให้หมด บอกก่อนว่า เราเหลืออีกแค่ประมาณล้านหนึ่งก็จะครบแล้วสำหรับการันตีเอสคานอเนาะ ก็โดนการันตี2ตัวเลยวะ ไอ้เหี้ยแม่ง คางุยะ กูก็โดนการันตี เอสคานอกูยังโดนการันตีอีกเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งเหลือเชื่อว่ะ แม่งปวดตับ อ่ะ พูดมากสุ่มไป 30,000อะ มึงจะมีแบบคางุยงคางุยะให้กูสักตัวมันก็คงยากอะเนาะ กูขอแบบ shiny สักตัวได้ไหม ไม่ได้ การันตีด้วย ไอ้เหี้ย mythic โอเค เมอร์ลิน ดังไปไหม เพราะว่าผมขอรีเสียงลงหน่อยดีกว่า คือในคลิปอะมันอาจจะไม่ดังหรอก แต่หูผมตอนนี้กำลังจะแตก โอเค หมดเกลี้ยง ไม่ได้อะไรเลย มา คอนเทนต์หลัก auto click กูคงไม่กดมือหรอก ไอ้เหี้ยเมื่อยตายเลย เอาจริงอยากรอตู้รีบาบาแต่ช่างมันเถอะ ไม่เอาก็ได้ ก็ในระหว่างการสุ่มผมก็จะเร่ง speed คลิปให้เป็นคูณ2เสมอ เพราะว่าหนึ่งแหละมันทำให้ดูลื่นเนาะ2คือมันจะ กระชับมากขึ้น คือไม่ยาวจนเกินไป เพราะ1ชั่วโมงเนี่ยพูดตรงๆว่าถ้าไม่เร่ง speed คูณ2เลย ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ID นี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง ไม่ใช่ค่อนข้างแหละ รู้สึกว่ามันเกลือ มากๆ คือถามว่ามันเกลือยังไงทุกคนก็น่าจะสังเกตเห็นแหละว่า สุ่มไปกี่แสนเพชรอาลูคาดก็ไม่ออก แต่โอเคแหละ พูดกัน เชิงโอกาสมันก็ยากแหละ เพราะว่า อาลูคาดมันออกยากกว่าตัวละครลับทุกตัวในเกม อาลูคาดโอกาสออก 0.004 ครับ ตัวละครระดับ Vanguard เนี่ยจะเป็น 0.005 ซึ่งก็เยอะกว่าประมาณ 0.001 มันก็เลยออกยากกว่า ก็ไม่แปลกหรอกเพราะอาลูคาดมันอยู่ตลอดไปใช่ไหมล่ะ แต่พวกนี้เนี่ยมันเป็น limited มันก็มีปรับ rate ออกง่ายมานิดนึง นิดนึงจริงๆอะ ในอนาคตผมว่าอาลูคาดอาจจะได้ใช้ เพราะมันมี family สำหรับอาลูคาดโดยเฉพาะ ถ้าเกมจะทำเนาะ ถ้าเกมจะทำ ซึ่งผมเดาว่าน่าจะมีแน่ๆครับ ขอไป ผมไอ้นี่อยู่ กินลูกอมไป เพราะว่า เจ็บคอ ก็ถ้ามีเสียงแบบ ตะกุกตะกักหรือได้ยินเสียงอะไรกระทบกันก็ลูกอมเอง อยู่ในปากตอนนี้น่ะละลายไม่หมดเลย โอเค ไอดีนี้เนี่ย ผมคิดว่าอาจจะเลิกเล่นเร็วๆนี้ ใช่ แต่ก็แค่คิดแหละ แต่คงไม่ได้เลิกหรอก พอ spoil จากตัวเองในอนาคตเลยว่าไอดีนี้เนี่ยหลังๆมันดวงเริ่มมา คือดวงแย่มากตอนที่ผมเล่น ทุกคนน่าจะสังเกตได้ว่ามันการันตีเกือบทุกอย่างเลยเนาะ ก็โมนาดกูโดนการันตีไปแล้ว ชาโดว์ 1,500 นอๆถ้าเกมไม่ลดลงมาเนี่ย ผมน่าจะโดน 2,500 ที่สำคัญตู้คางุยะเอยหรือเอสคานอตรงเนี้ย คือคางุยะเนี่ยคือการันตีไปแล้วครับเรียบร้อย แต่เอสคานอเนี่ยโคตรมีแววการันตีเลย อมลูกอมอยู่ โอเค ถ้าเป็นไปได้เอสคานอเนี่ยคือจริงๆแน่นอนแหละเอสคานอคือ shiny ก็เท่ แต่ได้ไม่ shiny ก็เท่เหมือนกัน แต่ทำไปได้ไหนมากกว่าก็ต้อง shiny แหละ มัน act ได้เนาะ แต่ผมมีแล้วไงเอสคานอ shiny อ่ะ คือแบบมีแล้วมันก็แบบ มันก็สบายใจ หมดน้อยด้วยอีกไอดีหนึ่งอ่ะ ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปก็ไปดูได้ครับ เพิ่งลงไปประมาณ 4 วันที่แล้วมั้ง ก็ไปตามดูกันได้ วิวไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเท่าไหร่ แต่ก็ทะลุ100วิวก็โอเคแล้วแหละ โอเค ก็สุ่มกันต่อไป ไอเฮียบัก สุ่มไม่ออก โอเค อันนี้ก็เปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้ว หายละ หายละ เมื่อกี้มันบั๊กครับ มันกดสุ่มไม่ติดอ่ะ ประมาณนั้น เอาจริงก็ ทำเสียเวลานิดหน่อย ตอนนี้เนี่ยก็มี spoil เกี่ยวกับอัปเดต 8.5 มาแล้วว่าจะเป็น Dragon Ball Super ผมก็แนะนำว่าทุกคนที่เล่นอยู่ตอนนี้ใครที่ยังไม่มีคังุยะ ก็ให้ไปรีบหาครับว่ามันจะไปในอัปเดตหน้าเนาะ คือนี่เป็นอัปเดตสุดท้ายที่คางุยะจะอยู่แล้ว และอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นและเก่งมากๆอีกเช่นกัน ก็คือเจ้าจินโมริ หอคอยชั้น 50 ให้รีบไปลงเลย คือมันไม่ได้ยากมากครับ ที่สำคัญคือเป็นตัวละคร meta ที่น่าจะเล่นได้ยาว เพราะไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ต่างๆ มันสามารถไปได้หมดเหมือนอิจิโกะเลย แต่ตัวจินโมริจะเก่งกว่าอิจิโกะ ตรงที่มันทำได้หลายอย่างมากกว่าที่สำคัญคือ damage ที่มันเยอะมากๆ จนถึงติด tier broken ใช่ ผมให้มัน broken ได้เลยอะ คือมันเก่งเทียบเท่าตัวละครแวนการ์ดเผื่อๆเก่งกว่าแวนการ์ดไอ้ลิงญี่ปุ่นด้วย เก่งกว่าลิงญี่ปุ่นแน่ๆ เพราะ damage มันคือถ้า 3 ตัวร่างแยกมันรวมกันอะ damage 1 ล้าน คือเท่าเอสคานอร์เลย ที่สำคัญคือตีหลายฮิตและ เออแชทโรงเรียน sorry sorry ด้วยความที่เจ้าจินโมริน่ะมัน bug อีกแล้วย้ายเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟ โอเค มาละ คือด้วยความที่จินโมริมันไปได้ทุกที่ครับ ถ้าว่ามันจะได้รับ buff จากด่านอื่นๆ และได้รับ buff จากตัวละครต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ กลุ่มอ่ะ เออ มันจะไปทุกกลุ่มครับ อาเช่น ได้รับ buff cri จากจอมันบู ซึ่งความสามารถจอมันบูเนี่ยคือการเพิ่ม cri ให้กับตัวละครจากดราก้อนบอล ซึ่งจินโมริ passive ของมันเนี่ยคือมันจะนับรวมไปด้วย คือมันจะได้ passive ไอ cri อันนั้นด้วยนั่นเอง คือขี้โกงมาก แต่ข้อเสียของมันคือมันบังคับโมนาดครับ เพราะมันวางได้แค่หนึ่งตัวละคร ต่อให้ไม่โมนาดก็วางได้แค่หนึ่งตัวละครเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันบังคับโมนาด ถ้าใครมีโมนาดคือจะ broken ทันที ถ้าไม่มีก็พอเล่นได้เอออยู่ประมาณนั้น กระเป๋าเต็ม เดี๋ยวขยายก่อน คือตอนนี้เนี่ยผม เรียกว่าไงดีอะ พยายามหาโมนาดใช้คำนี้ก็ได้ถูกแหละเออ พยายามสุ่มโมนาดให้กับหลาย ๆ ตัวละครอยู่ เช่น คางุยะ และจินโมริ คือจินโมริเป็นตัวละครที่ผมว่าได้ใช้ยาวมาก ๆ มาก ๆ ได้เลย เพราะมันไปได้ทุกที่ที่สำคัญกูพูดไปแล้วใช่ไหมเออใช่ ตัวคือความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลื่อนๆละเออง่ายๆ ความจำแม่งเหมือนคน80ตอนเนี้ย คือผมแนะนำว่าใครที่ไม่มีตัวละครแบกช่วงต้น หรือไม่มีตัวละครที่ เอ้ยพี่ครับผมเพิ่งกลับมาเล่น ตัวละครไหนที่สุ่มโมนาดแล้วจะไม่เสียใจ ก็แน่นอนครับจินโมริจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมแนะนำ จินโมริ ซงจินวู หรือตัวละครระดับแวนการ์ดทุกตัว คือสุ่มโมมาคุณจะไม่เสียใจ แต่ตอนนี้เนี่ยใกล้การันตีแล้ว ใช่ครับ ใกล้การันตีแล้ว โอ้ยเหี้ยแลล้วน ไปเรื่อยๆอุ้ยเกือบแลล้วนทำไมดวงกูเกลือขนาดนี้โอ้โห ยินดีต้อนรับเอสคานอตัวละครระดับแวนการ์ดที่จะเป็นตัวละครการันตีเหี้ยเอ้ย ออกก่อนสักโลก็ไม่ได้จริงๆเนาะ เฮ้ย โอเคก็ไม่เป็นไรครับทำใจไว้แล้วแหละ ก็มันเกลือ มาโลสุดท้าย ก็มันมาแน่ๆครับโลนี้มาลุ้นว่าจะเป็น shiny หรือเปล่าเพราะว่าที่ผมสุ่มอยู่เป็นวัน shiny คูณ2ด้วยเอาจริงก็เอ้ยไม่ใช่สิเหมือนจะเลยมาแล้วมั้งในคลิป มา แม่งกูเห็นสีฟ้ามากูนึกว่าได้ตัวรอนแร เอ้ยนั่นดาบใครอ่ะอุ้ยตกอยู่ อะไรบนฟ้าโป้งอุ้ยตัวล่องหนด้วยกราฟิกภาพกากเกินครับไม่โหลด ปิงนี่ผมสุ่มโรเดลได้เอสคานอครับพี่ๆผมโคตรตึงเลยครับพี่อู้ เหี้ยกูเศร้าเลยวะ โอเคได้แล้วครับเอสคานอก็การันตีแบบไม่ต้องสืบ อ่ะไม่เป็นไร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  หวังว่าตัวหน้ามึงจะไม่การันตี แต่กว่าจะมีตัวหน้าน่าจะฮาโลวีนเลยครับเพราะว่า เหมือนแวนการ์ดตัวหน้าจะเป็นไอ้นี่มั้ง ตัวละครฟรีแวนการ์ดฟรีเหมือนซองจินอูอ่ะเขา spoil ว่าอย่างนั้น จริงไหมไม่รู้เราดูครับ โอเคก็สุ่มไปให้หมดตอนนี้นี่คือชิลแล้วไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้วเพราะได้มาแล้วไง แต่ถ้าจะมีแบบตัวที่2ให้ก็จะดีใจมาก มากๆเลยแหละ แต่ดูทรงแล้วเหมือนจะหวังมากไป เนี่ยได้คืบจะศอกกับเราอะ เหมือนจะไม่มีจริงโอเคจ้างมันไม่เป็นไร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  อย่าโลภอย่าโลภ บอกตัวเอง เอาจริงก็เหลือเยอะเหมือนกันนะผมฟาร์มมาผมก็ไม่คิดว่ามันจะเหลือเยอะขนาดนี้ คือผมก็เอามันแบบไปนอนทิ้งไว้ในโหมด summer อ่ะแล้วก็แบบตื่นเช้ามาได้เท่าไหนก็สุ่มเท่านั้นก็มันก็เลยเยอะมาหน่อยเลยจากที่ตั้งไว้เยอะเพราะมันใช้แค่ประมาณ600,000มั้งถ้าไม่ผิด ผมฟาร์มมา900,000อ่ะมันเหลือ300,000อ่ะมันก็แบบ ก็ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนอนมันไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว คือจริงๆผมอยากได้อีกตัวหนึ่งใช้นี่ด้วยคืออาลีบาบาเพราะว่ามัน ถ้าถือมีดมันเท่อะผมอยากได้มาใส่คอร์สเฉยๆแต่ อาลีบาบามีคอร์สปะ เหมือนจะมีเหมือนจะมีเหมือนจะมี โอเคครับก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วก็คงไม่มีหวังแล้วแหละ ช่างน่าเสียดายจริงๆแต่เราได้เอสคานอมา1ตัวจากการการันตีควรดีใจไหมควรแหละอย่างนั้นมันก็มีการันตีให้อะถ้าไม่มีน่าเจ็บหนักหนักมากๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย